สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มาจัดชุดเซตนะคะ ส่งส่งท้ายปีเนาะเป็นจะลงขายก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายของปีนี้นะคะ เป็น อี พี ที่ ห้าร้อย สามสิบสอง น่าจะใช่ปูจะขึ้น อี พี ไว้มุมบนซ้ายมือนะคะ ลงคลิปวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะคะ จะเป็นรอบจะส่งให้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวานะคะ ก็คือยังสั่งได้ยังส่งได้นะคะ เพราะว่าไปรษณีย์จะทำงาน เคาน์เตอร์วันสุดท้ายคือวันที่ สามสิบ แต่ถ้าเป็นรถวิ่งส่งเขาส่งทุกวันนะคะ ปูก็จะลงขายวันเนี้ยวันเสาร์เนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ แล้วก็จะส่งให้วันจันทร์นะคะ โปรวันนี้จะเป็น สี่แถมสามนะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ สี่แถมสามได้อะไรบ้างก็ไม้กระถางสี่ แบบนี้ สี่กระถางนะคะ แล้วก็แถมหนึ่งจะเป็นออสโมโคส สองสตาร์เกิลจี สามจะเป็นป้ายชื่อนะคะ ป้ายชื่อก็ประมาณหกแผ่นนะคะ ส่วนตัวเนี้ยกระถางสี่ปูจะตัดครึ่งเขานะคะ ก็จะได้สองกระถางเนาะ แต่ถ้าเป็นกระถางหกแปดสิบเนี่ยก็หนึ่งกระถางต่อหนึ่งชิ้นนะคะ ป้ายชื่อนะคะ สี่แถมสามนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หรือท่านไหนอยากได้ป้ายชื่อไปไว้เขียนตัวอื่นด้วยก็ปูมีแบ่งขายนะคะเนี่ย มัดนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งร้อยชิ้นนะคะ ห้าสิบบาทเนี่ย ซื้อพร้อมไม้ก็ บวกตัวนี้เพิ่มไปเลย ห้าสิบบาทนะคะ ถ้าแต่ซื้อตัวนี้อย่างเดียวเลยคือมันก็จะต้องมีค่าส่งเนาะ ซื้อไม้แล้วก็สั่งตัวนี้เพิ่มไปได้นะคะเนี่ย ก็ถ้าตัดครึ่งก็จะได้ สองร้อยชิ้นเลยนะ แต่ถ้าเอาไปตั้งกระถางใหญ่เขียนตัวใหญ่ๆก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยชิ้น ห้าสิบบาทนะคะ ป้ายชื่อเนาะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดของแต่ละเซตเลยนะคะ ก็ยังฝากเช่นเดิมสำหรับมะขามแช่อิ่มนะคะ มะขามแช่อิ่มก็สั่งได้ส่งพร้อมกันได้หรือจะสั่งแค่มะขามแช่อิ่มก็ได้นะคะ วันนี้ เมื่อวานเมื่อวานก็มีลูกค้าน่ารักนะคะ สั่ง ส่งไปให้ ปูไม่แน่ใจอาจจะเป็นญาติพี่น้องนะคะ ส่งตัวเองอยู่อีกจังหวัดหนึ่งก็สั่งให้ส่งไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ สามกิโลเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่มาอุดหนุนเนาะ บางท่านก็ได้ไปชิม ชิมปุ๊บติดใจก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ ปูก็ขอบคุณมากนะคะ เป็นแช่อิ่มไร้เมล็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
มะขามแช่อิ่มไร้เมล็ดนะคะ อันนี้คือแบบหนึ่งกิโล หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยหกสิบบาทรวมส่งนะคะ ก็จะคะฝักใหญ่ฝักเล็กเนาะ ฝักเล็กก็คือสองข้อนิ้วบ้าง สามข้อนิ้วบ้างนะคะ ใส่อยู่ข้างหลังข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นฝักใหญ่ๆเลยนี่นะคะ อันนี้คือถุงหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ส่วนตัวนี้จะเป็นถุงครึ่งกิโลนะคะ เก้าสิบบาทนะคะ ก็จะมีค่าฝักเล็กอยู่ข้างในเหมือนกันแบบนี้นะคะ ท่านไหน สามารถสั่งอย่างอยาก สั่งไปให้ คนที่บ้านเนาะมีหลายญาติพี่น้องเยอะอย่างเงี้ย ถ้ามีห้าหลังเนี่ยอยากสั่งสักสองกิโลสองกิโลครึ่งได้ไหมแต่แพ็คเป็นถุงครึ่งกิโลแบบนี้ปุ๊กก็ทำให้ได้นะคะเพราะว่ามัน เนี่ยยกให้ไปเลยแบบนี้ง่ายๆนะคะบ้านละครึ่งกิโลได้เนาะเอาไปแบ่งกันชิมนะคะก็เป็นของฝากปีใหม่ได้เลยนะคะอันนี้ครึ่งกิโลนะคะเก้าสิบบาทอันนี้คือหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะนี่นะคะฝากด้วยนะคะ
เรากลับมาบอนสีของเรานะคะ ก็แจ้งสำหรับที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ บอกเพิ่ม สิบห้า บาท หนึ่งเซตก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ สี่แถมสามนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทาง ดูเซตเผื่อสักเซตสองเซตนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ มันส่วนมากมันไม่มีสำรองนะคะ แต่ละเซตเนาะ เพราะว่า ไม่มีแหละ เพราะบางตัวก็มันอาจจะไม่ได้โตเท่าในคลิปอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะไม่สวยเท่าในคลิปก็ไม่อยากจัดส่งให้เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นกิติมาเจจิรานะคะ ตอนนี้ก็เป็นลายหินอ่อนดูหลอดใหม่ จึ้งมาก แก่มาก็จะมีสีชมพูกัดเข้ามานะคะ กิติมาเจจิรานะคะหนึ่ง สอง ตัวนี้เป็นไม้ป้ายเข้มๆแบบนี้ นี่ เมืองนครชุมนะคะ ป้ายเขามันจะออกเป็นสีเขียวน้ำตาลนะถ้าแก่มาคือมันสวยนะคะ ตัวนี้ เมืองนครชุมนะคะสอง สามก็จะเป็นพันดาวที่เรารู้รู้จักกันอยู่เนาะมีสองต้นในกระถางนะคะ พันดาวนะคะสาม สี่ก็จะเป็น อ่า แหลมทอง บอนกาบตอนตอนตอนเป็นหนุ่มเนี่ยมันก็จะด่างตรงกาบเนาะแต่แก่มากัดเป็นสีแดงนะคะ ดูที่ปูขึ้นให้ดูได้เลยสวยจึ้งนะคะ มีสองต้นในกระถาง อันนี้เป็นของเซตที่หนึ่ง เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งเศรษฐีพันล้านนะคะ ดูด่าง ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ดูหลอดใหม่นี่ มันยังแทงไม่สุดเลยนะคะนี่หนึ่งเศรษฐีพันล้าน สองกาญจนาโพทองมีสองต้นในกระถางนะคะ กาญจนาโพทองเป็นไม้เก่า ทรงไม้เก่าปลูกเป็นกอไปได้เลยนะคะ กาญจนาโพทองมีสองต้นในกระถาง สามจะเป็น ธาตุบางแก้วก็มีสองต้นในกระถางนะคะธาตุบางแก้วนะคะสองต้นในกระถางนะคะสาม สี่จะเป็นลูกไม้เหลือง ป้ายก็จะเขียนให้ว่าลูกไม้เหลืองนะคะสี่เป็นของเซตที่สองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สามโอ้เซตนี้มีสองต้นหมดเลย หนึ่งจะเป็นชินบัญชรไม้เก่านะคะ เป็นไม้กัดสีออกชมพูนะคะ แก่มามันจะกัดสีเป็นชมพูเนาะใบแข็งก้านแข็งนะคะ มีสองต้นหนึ่ง สองทวาทศมาศนี่ ได้ไปแล้วไม่ผิดหวังเป็นไม้กัดสีเช่นกันนะคะก็จะเริ่มเริ่มกัดมีสองต้นในกระถางนะคะทวาทศมาศ สามตัวนี้จะเป็น เพชรสีปทุมเป็นไม้กัดสีชมพูนะคะดูรูปที่ขึ้นให้ดูคืออันนั้นคือเขากัด กัดจนแทบไม่มีเขียวนะเขากัดจนบางอ่ะ บางในที่นี้คือแต่ใบเขาหนานะหนาแข็ง แต่หมายถึงว่าความกัดเขาอ่ะมันกัดบางจนไม่เห็นเขียวนะคะมีสองต้นในกระถาง เนี่ยถ้าไม้พื้นเขียวๆแบบนี้คือกัดแล้วสวยมาก สี่ อะสงไข่มีสองต้นในกระถางนะคะสองไม่ใช่สองป้ายสวยด้วยเซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะหนึ่งตัวนี้จะเป็น เลกาซี่ไม้ป้ายเขียวผ่าแผงมาจากดารานพรัตน์นะคะแต่มีชื่อเองเลยเป็นไม้ป้ายเขียวนะคะเลกาซี่นะคะหนึ่ง สองง้าวกวนอู มีหนึ่งมีสองมีสามต้นง้าวกวนอูคือถ้าแก่มาสวยไม้เก่าทรงใบแบบนี้ปลูกเป็นกอไปได้เลยไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็เขาแตกลูกแตกหน่อเก่งด้วยตัวนี้นะคะง้าวกวนอูนะคะสอง สามเศรษฐีอ่างทองมีสองต้นด้วย นี่เขาจะกัดออกเป็นชมพูนะคะแก่มามีสองต้นในกระถางนะคะสาม สี่วันศุกร์นะคะกัดแดงๆเลยนี่สวยๆเลยนะคะ วันศุกร์นะคะสี่เป็นของเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะกระถางที่หนึ่ง เป็น พระปรุหนัง นี่มีหู จะกัดชมพู กว่านี้อีกเยอะนะคะพระปูหนังใบแข็งก้านแข็งเลยหนึ่ง สอง บอน ไม้เหลืองบอนกาบ ไส้แดงนะคะจตุรเทพนะคะ บอนกาบไม้เหลืองบอนกาบเนาะสามตัวนี้จะเป็นกินรีร่ายรำนะคะไม้ใบหอกกัดสีชมพูนะคะ กินรีร่ายรำนะคะสองต้นในกระถางสามส่วนสี่เป็นนางมัดซีมีสองต้นในกระถางอันนี้เริ่มกัดชมพูแล้ว ดูวิดีโอที่ปูขึ้นให้ได้เลยนะคะที่แรกปูก็ไม่รู้หรอกไม้ตัวนี้คือไม้อะไรนะคะต้องอ่านป้ายโอ้โหไม้เก่าที่กัดสีแบบก็กัดหมดเหมือนกันกัดชมพูหมดทั้งใบเลยเหมือนกันนะคะสวยไม้เก่ามีสองต้นนะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ หนึ่งจะเป็นหนุมานออกศึกมีสองต้นในกระถางตัวหนุมานนี่ก็ออกศึกต้องแก่นิดนะคะหน้าเขาจะสวยมีสองต้นปลูกคู่กันไปได้เลยไม่ต้องแยกเนาะนี่นะคะหนึ่งออกศึก สอง เท้าคนทันนุราชไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาสวยช่วงนี้ก็ไม่รู้เพราะก่อนหน้านี้มันมีแต่หน้าเนี่ยสีประมาณนี้ให้ปูนะคะ ปูก็เหมือนปีที่แล้วแหละปูก็โละออกข้างนอกหมดเลยเพราะว่ามันสูงมันหน้านี้แต่พอมาเนี่ยช่วงเนี้ย เห็นไหมเขากัดสี มีสองต้นในกระถางนะคะ เท้าคนทันนุราชสวยมากตัวนี้บอกเลยไม้เก่า สามฉัตรธินกรมีสองต้นในกระถางนะคะฉัตรธินกรสาม สี่ทวาทศมาศนี่ดู เริ่มกัดแล้วปลูกพร้อมกันบางครั้งมันก็กัดไม่พร้อมเนาะ สี่เป็นของเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ด เดี๋ยวนะ โอ้อันนี้ก็มีสองต้นหมดเลยหนึ่งกัลยาไม้กัดสีชมพูมีสองต้นในกระถางนะคะ กัลยาหนึ่ง สอง มหาราชก็ สองต้นนี่ ไม้แดงป้ายเขียวนะคะสองต้น สาม เทพนมดูต้นแม่เขาได้เลยอันนี้มีสองต้น เป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งนะแก่มาเนี่ยสองต้นในกระถางนะคะสาม สี่ สร้อยสังวานนะคะมีสองต้นใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะกัดแดงกว่านี้เนี่ย อันนี้เป็นเป็นเด็กอยู่เดี๋ยวเขาก็เริ่มกัดแดงเนี่ยเหมือนตัวนี้สองต้นนะคะ เซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปด ปึ๊บอ่ะ หนึ่งจะเป็นสีปาดมีสองต้นในกระถางนี่เม็ดชมพูเริ่มมาละมันไม่เชิงว่าเป็นแดงนั่นเป็นชมพูนะคะมีสองต้นไม้เก่าตัวนี้ก็แตกลูกแตกหลานดีเหมือนกัน สองตัวนี้ก็ไม้เก่าเป็นประชาพื้นชมพู ไส้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ กระดูกกระดูกขาวนะคะนี่เป็นไม้เก่าเหมือนกันแก่มามันก็คล้ายๆกับนายทองเหม็นนะแต่คนละสีนี่ แต่จะสูงกว่านายทองเหม็นนะคะสอง สามซับเศรษฐีตัวนี้แก่มาคือกัดพื้นแดงแดงส้มอมแดงสวยมากนะคะตัวนี้บอกได้เลยมีสองต้นในกระถางซับเศรษฐีนะคะสามสี่องค์หญิงทอฝันดูความป้ายเขาสวยมาก นี่เป็นของเซตที่แปดนะคะ เซตต่อไปเซตที่เก้า หนึ่งเท้าทองอิน นี่ด่างเหลืองแบบโอ้โหด่างขาวด่างเหลืองแต่ใบใหม่นี่คือด่างเหลืองนะอันนี้เกือบฮาฟมีสองต้นในกระถางนะคะเท้าทองอินหนึ่ง สองเนตรนาคราชมีสองต้นในกระถางเป็นบอนกาบเดี๋ยวเขาจะกัดพื้นออกเป็นสีแดงนะคะ มีสองต้นในกระถางเลยสอง สามเพชรศรีปทุม ดูต้นแม่ได้เลยดูที่ปูให้ดูรูปอะมีสองต้นนะคะใบแข็งก้านแข็งเลยตัวนี้ แนะนำก็ปลูกกระถางแปดอย่างละหนึ่งก็ได้นะคะ สี่ตัวนี้ไม้เก่ากัดหน้ามาแล้ว นี่แต่ถ้าอยู่นอกตู้กว่านี้ก็คือถ้ามีถ้าเขามีหัวแล้วยุบขึ้นอ่ะมันจะเป็นส้มเลยสวย เป็นพญาครุฑนะคะ มีสองต้นในกระถาง หน้ากำลังสวยเลยสี่ เป็นของเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบเซตสุดท้าย อี พี สุดท้ายนี่จัดมาให้สิบเซตนะคะ หนึ่งจะเป็นปีกมารไม้ใบหอกหน้าเข้มของที่สวนเป็นทรงคอมแพคนะคะ มีสองต้นเช่นกัน ปีกมารนะคะหนึ่ง สองเทพดารา มีสองต้นในกระถางบอนกาบกัดสีชมพูนะคะ แก่มามันจะชมพูกว่านี้เยอะ บอกเลยนะคะสอง สามเศรษฐีอ่างทองนี่ แก่มามันจะกัดมีสีชมพูแบบนี้นะคะ กัดเข้มกว่านี้ เศรษฐีอ่างทองนะคะสาม สี่ มีมาอีกแล้ว เพชรศรีปทุมเนี่ยอันนี้คือกัดเยอะ <laughs> กัดเยอะกว่าเซตที่ผ่านมานี่มีสองต้นเหมือนกัน นี่นะคะ ใบแข็งก้านแข็งอ่ะตัวเนี้ยนี่ มีสองต้นนะคะเป็นของเซตที่สิบ สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดเลยสิบเซต ปูฝากลุงป้าน้าอา กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วปูก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไปด้วยนะคะ ก็เจอกัน อี พี ใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ